ต่อไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้า จะ ไปดูที่ สันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็จะมีการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วครับ
อีกสองร้อยเมตรเตรียมตัวเลี้ยวขวาสองร้อยเมตรเตรียมตัวเลี้ยวขวา
นี่ทะเลเหรอ
นี่นี่
มีมีทะเล
นี่ไงเขื่อนป่าชลสิทธิ์ครับ
ปูม้า
ร้อยสามสิบเมตรเลี้ยวขวาร้อยสามสิบเมตรเลี้ยวขวา
ร้อยสามสิบเมตรเลี้ยวขวา
เก้าสิบแล้วแปดสิบ เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
ตรงไป
นี่ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถตู้ครับ
ตอนที่มาที่
อ๋อตรงนี้เป็นสันเขื่อน
อ่าแล้วเรามารถ
อ๋อที่นี่ สันเขื่อนที่นี่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ เออ ตรงนี้ เป็นสันเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ครับ แรงมากเลยครับ นี่ตรงนี้เป็นภูเขาครับ
ถ้าไม่มีท่านใดสามารถตอบได้หนูขอเฉลยนะคะมัคคุเทศก์ทัวร์ไม่ได้ติดนะคะ พวกหนูสองคนนะคะ
อ๋ออันนี้อยู่บนสันเขื่อนครับ เขื่อนสันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับจังหวัดลพบุรีครับ ในวันนี้วันที่ต่อพฤศจิกาณเวลานี้ก็ สี่โมงยี่สิบแปดนาทีครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่หก ก็จะมีการขึ้นรถไฟจากสถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพื่อที่จะไป ชม ชม ทั้งอาทิตย์กลาง กลางทางวิ่ง ทางวิ่งรถไฟ กลางน้ำซึ่งเป็นรถไฟลอยน้ำครับก็ที่จะชมพระอาทิตย์ครับแล้วก็ชมวิวภูเขาแล้วก็น้ำเดี๋ยวไปชมกันเลยครับครับ อ๋อ ตรงนี้ รถไฟขบวนสีแดงครับที่กำลัง จะไปสะพาน กลางเขื่อนครับ
ขอบคุณค่ะที่มาฝากเหรอคะ ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิว บนทางวิ่ง รถไฟครับ กลาง กลางอ่างเก็บน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ นี่ตรงนี้รถไฟขบวนสีแดงจอดอยู่ตรงกลาง รถไฟลอยน้ำครับ ที่นี่ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของจังหวัดลพบุรีครับณเวลานี้ขาย ห้าโมงห้าโมงสิบสี่นาทีครับณวันนี้วันที่สองพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ นี่ นี่เขื่อนใหญ่มากเลยครับ นี่ ผมต้องนั่งรถไฟขบวนสีแดงมา เที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ
ตรงตรงไหนมันต่ำ มันต่ำ กระได
นี่นี่ร้านกาแฟครับ
ได้ได้เลยครับ ไหนบอกมาเลยเนี่ย โอเคครับผม ได้เลยครับผม โอเคครับผม เย็นเย็นเย็น
อ๋อ ตรงนี้เป็นพระอาทิตย์ครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับ อันนี้ผัดไทยครับก่อนกลับบ้านครับ นี่ณเวลานี้ก็หกโมงสามสิบเจ็ดครับกำลังเดินทางกลับกรุงเทพครับ
มันไม่เป็นมันไปหมด
อันนี้ผัดไทยครับ ก่อนกลับก่อนกลับบ้านครับ